ละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันเป็นประจำเดือน เลือดสีเขียว จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ขอฟิลขอฟิล เอ๊ะ ไว้ตายแล้ว นี่มันสายแล้ว ต้องรีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไปเรียนพิเศษไม่ทัน อาบน้ำเย็นสบาย ใส่ชุดอะไรดีนะวันนี้ งั้นใส่ชุดนี้ดีกว่า สวยดี เดี๋ยวรีบไปเรียนพิเศษก่อน อุ๊ย ลืมเอาตังไป ไปเอาตังก่อนดีกว่า วันนี้รู้สึกว่าไปเรียนพิเศษสายแฮะ ไม่ใช่เขาเลิกเรียนกันแล้วหรอนี่ เฮ้ย นอนเพลินไปหน่อย เมื่อคืนก็ดูแต่ซีรีส์ โอ้ยขี่เลยมาจากร้านมินิมาร์ทและ ว่าจะแวะซื้อข้าวปั้นหน่อย มันน่าไม่ทันแล้วล่ะมั้ง จอดรถอยู่ตรงนี้ไม่เอาดีกว่า ไปจอดอยู่ตรงนั้นดีกว่าที่ประจำเรา โอเค จอดรถ มาถึงที่เรียนพิเศษแล้ว โอ้โห คนเต็มห้องเลย ไม่เป็นไร เข้าเรียนก่อนดีกว่า นี่นักเรียน อ่านบนกระดาน ตามที่ครูบอก เห็นไหมว่ามันมีตัวหนึ่งขาดหายไป ให้นักเรียนหาคำมาเติม โดยสามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่า ทำไมฉันรู้สึกว่า เหมือน กางเกงฉันมันจะเลอะอะไรสักอย่าง เฮ้ย ไม่ได้การละ ต้องไปขอคุณครูไปเข้าห้องน้ำ คุณครูค่ะขอ ไม่ได้ ไปนั่งที่เรียนพิเศษไม่มีห้องน้ำ ถ้าอยากไปเข้ารอตอนพักค่อยไปที่ร้านมินิมาร์ท ค่ะ โอเคไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย เอ๊ะ ว้าย เมแกน อะไรสีเขียวอยู่ตรงเก้าอี้น่ะ เมแกน ว่ายังไง ฮะ สีเขียวฮะ อะไรเนี่ย นี่ แกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ยจิ้งจก ฉันไม่ได้แกล้ง เนี่ยสีเขียว โอ้ my god มันคืออะไรล่ะเนี่ย หรือว่าเป็นเลือดประจำเดือนของเองเมแกน <gasps> เลือดประจำเดือนสีเขียว ฮะ ประจำเดือนฉันมันจะเป็นสีเขียวงั้นเหรอ นี่ พวกแกเนี่ยแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย มาตาย ออกมาสูดอากาศนอกห้องเรียนก่อน เฮ้ยค่อยยังชั่ว นี่ งั้นฉันจะไม่นั่งโต๊ะนี้และ จะไปเปลี่ยนเป็นโต๊ะนี้แหละ นี่ ระวังนะ เลือดประจำเดือนสีเขียวมันจะเลอะ ว้าย ว่าอย่างไง เลือดประจำเดือนสีเขียว อยู่ตรงเก้าอี้ เฮ้ย เธอจะแกล้งฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย มินนี่ ฉันไม่ได้แกล้ง เฮ้ยไหนอ๋อ เลือดประจำเดือนสีเขียว บ้าบอ นี่เอาอะไรใส่ไว้ในเก้าอี้ของฉันหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่ได้เอาใส่ไว้จริงๆ เชื่อได้หรือเปล่า นี่ ส้มตำฉันขอนั่งที่แกหน่อยได้ไหม นี่ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้แกล้ง นี่ ไม่เป็นไรหรอก ฉันต้องการรู้ความจริง อาจพวกแกใส่อะไรลงไปในเก้าอี้ของฉันก็ได้ เพราะว่าฉันมาสาย นี่ ถ้าฉันแกล้งจริง ตอนที่ฉันนั่งทำไม มันถึงไม่เป็นสีเขียวนะ นี่ ฉันต้องการรู้ความจริงนะ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่า ว้าย เก้าอี้ของส้มตำเป็นสีเขียว นี่ ฉันบอกแล้วไงว่า ฉันไม่ได้แกล้ง นี่ มันเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ย นี่เพื่อนๆมาดูสิยายเมแกนเป็นเอเลี่ยน เลือดประจำเดือนเป็นสีเขียว ฮ่าฉันกลัวอย่างนั้นแหละ ทำไมทุกคนต้องล้อฉันด้วย แค่เลือดประจำเดือนสีเขียวมันแปลกตรงไหน เอ๊ะแต่ว่าน่าแปลกแหละ ฉันเคยเห็นนะมีแค่ฉันคนเดียวละมั้ง ขอเฟลขอเฟลเอ๊ะ ฮะนี่มันเป็นแค่ฝัน โอเค เฮ้ยเกือบ รถของฉันมันหายไปไหน แถมวันนี้ก็มีเรียนพิเศษด้วยสิ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย